สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างไทยจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเปลี่ยนนะครับตัวกรองแอร์นะครับในรถยนต์นะครับ ตัวกรองด้านในนะครับ ทางร้านโฆษณาบอกว่าเป็นคาร์บอนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับยี่ห้อเดนโซนะครับ ไปดูวิธีเปลี่ยนกันเลยครับเพื่อนๆครับ มาดูการเปลี่ยนกันเลยนะครับเพื่อนๆครับอันดับแรกนะครับนี่คือ เก๊ะหน้ารถของ toyota vigo นะครับ กระบะทั่วไปก็จะมีเก๊ะหน้ารถแล้วก็ถอดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูตัวอย่างวิดีโอนี้แล้วก็นำไปเป็นแนวทางได้นะครับเพื่อนๆเปิดเก๊ะขึ้นมานะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ ใช้มือประคองซ้ายขวานะครับ ตามรูปนะครับแล้วก็ งัดซ้ายงัดขวาครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆก็ใช้มือนะครับ กดตัวนี้ แล้วก็เปิดออกมาได้เลยนะครับอันนี้คือกรองแอร์ตัวเก่านะครับ ซึ่ง สภาพก็ค่อนข้างจะ ลุ่งลิ่งหลุดลุ่ยแล้วนะครับ นี้บิดเบี้ยวด้วย อันนี้คือ กรองแอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวใหม่นะครับที่เราจะใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆ การใส่ไม่ยากครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันนี้นะครับคือตัวกรองแอร์นะครับอันเก่านะครับก็ เริ่มเปื่อยนะครับหลุดลุ่งลิ่งบ้างเป็นบางจุดนะครับอันนี้คือตัวใหม่นะครับเพื่อนๆเพื่อนสังเกตนะครับ จะมีตัวลูกศรอาจจะมีคำว่าโตโยต้านะครับแล้วก็ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ เวลาช่างไทยจะใส่นะครับ อันนี้คือ ตัวที่เราจะใส่กรอง แอร์เข้าไปนะครับเป็นกรองกระดาษนะครับเพื่อนๆก็จับใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นำฝาตัวนี้นะครับ แยกเข้าไปในร่องนะครับแล้วก็กดเข้าไปในล็อกครับ นี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ ตัว เกะด้านหน้านะครับ ตัวเกะด้านหน้านะครับเวลาที่เราจะใส่นะครับ เราสอด เกะเข้าไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็มันมีบ่าอยู่ตรงนี้ครับ กดให้ลงบ่านะครับ กดซ้ายนะครับ กดขวานะครับแบบ นี้นะครับอันนี้คือถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับช่างไทยก็ได้เปลี่ยนกรองแอร์ในรถยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรถกระบะนะครับรถกระบะก็จะใช้แนวทางนี้นะครับไปเปลี่ยนได้ทุกคันเลยนะครับ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆรับชมมาถึงณตรงนี้แล้วนะครับ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์ครับคอมเมนต์แนวสร้างสรรค์ครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างไทยนะครับทำคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้มาแบ่งปันนะครับ เพื่อนๆครับช่วยกดติดตามให้ช่างไทยด้วยนะครับ สวัสดีครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ